ไม่แพ้มาหกปีแล้ว
ครับ
แล้วที่ผ่านมาเก่งๆเจอคุณชนะน็อกเกือบทุกคนตอนนี้มีเข็มขัดแชมป์กี่เส้นแล้วครับซุปเปอร์เล็ก
ถ้าทั้งหมดก็น่าจะประมาณ สิบสอง สิบสาม ครับ
โอ้
รวบรวมกันถ้าทั้งหมดเลยนะ
อ่าซื้อแล้วตอนนี้ที่ถืออยู่
ตั้งแต่ช่วง
รุ่นไหนมั่งที่เราถืออยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นของวันครับ
ครับ
ของวันก็มีคิกบ็อกซิ่ง
อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็มวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ
โหแล้วอยากอยากได้เพิ่มไหมหรือว่า
อยากครับอยากอยากได้เพิ่ม
อยากเอาอะไรเพิ่มไหมครับตอนนี้
เหลือคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็มวยไทยหนึ่งร้อยสามสิบห้า
อ่า จะเอาหมดเลยเหรอ
ก็ก็อยาก
ถ้าเอาหมดก็สี่เส้นไม่แบ่งให้เพื่อนเลยเหรอ
อยากลองครับอยากลอง
อ๋อเหรอเอาพูดถึงไฟต์ล่าสุด
ใช่
ที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อย อันนี้เป็น rematch ใช่ไหมของ
ใช่ครับ
นาบิล
นาบิลใช่
เพราะจริงๆเคยเจอกันไปแล้วครั้งหนึ่ง
เคยชกกันครั้งหนึ่งใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นกติกาอะไรนะครับที่ชกกัน
มวยไทยครับมวยไทย
อ่ากี่ปีมาแล้วนะครับตอนนั้นสองปี
ปีหนึ่งสองปีนี่แหละครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
น่าจะปีกว่า
จนตอนนี้คือเราต้องป้องกันแชมป์
ใช่ครับป้องกันแชมป์
อันนี้ป้องกันแชมป์รุ่นไหนนะครับ
มวยไทยครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
มั่นใจไหมครั้งนี้
ก็ยังมั่นใจครับก็ยังมั่นใจว่าจะรักษาแชมป์ได้
แต่นาบิลเขาว่าเก่งขึ้นเยอะป่ะหลังจากที่ต่อยกับซุปเปอร์เล็กตอนนั้นนะ
ความแตกต่างก็คือเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเฉยๆเป็นมวยที่ชกยาก
แล้วตัวเขาสูงอะ
น่าจะร้อยเก้าสิบกว่า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วซุปเปอร์เล็กสูงเลย
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
แล้วงี้ไอ้ผมไม่ได้ถามไอ้นั่นนะแล้วงี้เราเตะถึงคอเขาไหม
<laughs> ใครเตะถึงก็เก่งแล้ว <laughs> ใช่พี่เตะไม่ถึงเตะไม่ถึง
เออ ใช่ป่ะ แล้วเวลาต่อยต้องไงต้องแบบเขย่งเหรอ
มีจังหวะของของมวยครับมันมีจังหวะเพราะว่าอย่างถ้าเขาไม่ก้มลงมาเขาก็ไม่สามารถต่อยเราถูกได้เหมือนกันนะ
อ๋อเพราะถ้าเขาไม่ไม่ก้มมาเขาก็จะต่อย
เออ ใช่ครับ
อ่าไม่โดน
<laughs> จังหวะถ้าเขาจะต่อยถ้าเขาจะต่อยต่ำเงี้ยมันก็มีช่องโหว่เยอะเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าสูงกว่าเยอะจะได้เปรียบ
ใช่ ผมคิดว่าไม่ได้เปรียบนะผมคิดว่าเรื่องความสูงมันอยู่ที่วิธีการชกมากกว่าว่า
อืม ได้คุยกันบ้างไหม
ไม่ไม่คุยครับหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นก็ไม่ได้คุย
เพราะว่าตอนนั้นต้องไปโปรโมทที่ญี่ปุ่น
ใช่
อ่าตอนเจอกันที่ญี่ปุ่นคุยไหม
ก็คุยครับคุยปกติ
เออเวลาคุยคุยอะไรกันนะอยากรู้
ก็ถามไถ่กันปกติครับ
เคยถามน้องทำไมต้องมาต่อยกับพี่วะ
ก็มีหยอกมีครับ
อ่า
ว่าไม่ต่อยด้วยแล้วอะไรเงี้ยสูง
อ่า
มองหน้ากันอะไรสูงเกินอะไรเงี้ยก็มี
อ่าแต่คือกลับมาคือไม่คุยกันเลย
ไม่คุยก็ต่างคนต่างซ้อมต่างคนก็ต่างรอชกกัน
อันนี้ผมอยากรู้หน่อยสมมติแบบเราจะต่อยกับฝั่งตรงข้ามเนี้ยมีไปดูแบบ story เขาซ้อมไหมหรืออะไรเงี้ยไหมหรือไม่เลย็แยกสมาธิ
ก ไม่ดูไม่ดูครับแบบส่วนมากก็โซเชียลก็โพสต์อยู่แล้วเราก็เลื่อนไปเห็นก็ดูบ้างนิดหน่อยๆใช่
อืม แบบซุปเปอร์เล็กเนี่ย ยังมีตื่นเต้นไหมมีแบบก่อนต่อย ออกมีอะไรอย่างงี้ไหมผมอยากรู้ว่าคนตื่นเต้นนะ
อันจริงๆถ้าถ้าเป็นในรูปแบบการชกไม่มีครับ
อืม
ไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบที่ว่าคนเขาเข้ามามาดูมาเชียร์เงี้ยอันนี้เป็นอย่างนี้มากกว่าตื่นเต้นมากกว่าแล้วก็ดีใจมากกว่า
อ่า อ่า
บางไฟก็แบบน้ำตาไหลก็มีนะน้ำตาคลอ
ก่อนต่อยหรือว่าหลังต่อย
มีก่อนก่อนต่อยครับก่อนต่อยเวลาแบบเปิดเพลงอ่ะ
อ่า
ก่อนก่อนจะขึ้นเวทีเลยมันแบบมันฮึกเหิมพี่เพราะมันแบบว่าหนึ่งในเพลงนั้นแล้วก็มันมีความหมายแล้วคนที่เข้ามาดูเราเงี้ย
ซึ้งเหรอ อ่า
มันเป็นแบบคนที่เขาเข้ามาเชียร์มาให้กำลังใจเงี้ยแบบมันเราคนเราแค่คนเดียวแล้วคนมาให้กำลังใจเยอะ
ครับ เยอะมาก
ใช่
มีผลไหมครับแฟนแฟนมวยที่เข้ามามาเชียร์เสียงเชียร์อะไรเงี้ยมีผลต่อการต่อยของเราไหม
มีครับมีดีดีใจแล้วก็แบบไม่อยากทำให้เขาผิดหวังอะไรเงี้ย
อ๋อ